มาเพื่อนก็เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ววันนี้จะมีอะไรเนาะวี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 จะทำอะไรทานเนาะไปดูสิคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Vivi ไทยสวีทไปดูว่าวีวีจะทำ ยำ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  ยำยำสลัด Grasnudeln ยำนะคะ ไปดูตั้งไว้แล้ว สูตรยำของวีวีถ้าไม่ทานใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้สามวันก็ไม่บูด ไปดูว่าวีวีจะทำยังไงคะ ก่อนอื่นก็ตั้ง โอ้ ปาดแกงอ่อม แกงอ่อม แต่เมื่อวานนี้ก็ยังไม่หมด แซ่บแซ่บ นะคะ ไปดูว่าวีวีจะทำยังไง ไปดูกันเลยว่า หนึ่งตั้ง กระทะแล้วก็ไข่ ใส่ไข่สองฟองสำหรับวีวีนะคะใส่ไข่ไปเลยค่ะ ไข่พอไข่วีวีเอาไข่ลงแล้วเมื่อ สองฟองสามฟองแล้วแต่คนชอบสูตรนี้นะคะ ลืมบอกว่าก่อนใส่ ใส่น้ำมันนิดเดียวยำ สูตรนี้ยำแห้งยำแห้งยำแห้ง สูตรวีวียำไข่ ยำไข่พอไข่เริ่ม สุกเราก็จะเอานี่วุ้นเส้นลวกเอาไว้แล้ววุ้นเส้น นะคะ ลวกเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปหา ถ้ามันยาวไปแล้วก็ ตัดนะคะ ยำวุ้นเส้น สูตรวีวีทานได้สามวัน เพราะว่าไม่ใช่ยำสดๆนะคะ ยำทุกอย่างเป็นของสุกนี้จะใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ไปทานที่ทำงานก็ได้ ใส่ไข่แล้วใช่ไหม นะคะ แล้วก็แถมก็ยังมีโปรตีนสุดยอดกุ้งตัวใหญ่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 วิวี ยำวุ้นเส้นใส่กุ้ง ไม่มีหมูสับ ไม่เป็นไรเพราะว่าจะใส่หมดทุกอย่างไม่ได้ค่ะเดี๋ยว โปรตีนเยอะมากเดี๋ยวจะอ้วนมะนาวนี่สุดๆนี่มะนาวสดๆจาก สวนนี่ ดูผัก ป้าดผักแพ้วพริกเตรียมผักแล้ววิจะยำใส่ถาดเตรียมถาดเอาไว้ทานกับผักแพ้ว ทานกับสะระแหน่นะคะยำวิวีไปดู ปื๊ดหอมหัวแดง พริกสด นะคะพระเอกของเราวิวีจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้น เอาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวตาเด็กสุม ซีอิ๊วขาวไม่มีน้ำไม่มีผงชูรสบ้านหลังนี้ไม่มีผงชูรส บ้านหลังนี้ไม่มีชูรสมีแต่อะไรวิวิมีใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนพอค่ะ ร้อนยังกระทะร้อนแล้วแล้วก็เริ่มเอาเส้นลง เอา เส้นลงเอากุ้งลงพี่จะเอากุ้งลงไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งร้อนยังคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วเอากุ้งลงไปเอากุ้งลงไป บีบ ตามใจชอบเปรี้ยวมะนาว สองลูกสามลูกมะนาวแล้วก็เป็นมะนาวบีโอ มะนาวก็ธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะก็จะตัดตัดให้ไข่ เราจะตัดให้ไข่เป็นชิ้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 นก่อนให้ไข่เหลืองเหลืองกรอบกรอบไข่กับหอมนะคะ ไข่กับหอม หอมแดงก็ เราจะคั่วไข่กับหอมแดงให้หอมเหลืองก่อนเราก็เอาเส้นลงนะคะ เส้นเดี๋ยววิจะตัดก่อน จะตัดเส้นลง ถ้าไม่ใส่หมดไปดูก่อนค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงวิจะไปตัดเส้น เพราะว่าวุ้นเส้นมันยาวมันยาว คือตัดเอาเส้นลงก่อน ไปดูวิธีทำ เนาะ จะเอาเส้นลงก่อนใช่ไหมคะเพราะกุ้งมันสุกเร็ว มือล้างสะอาดแล้วค่ะอย่างอย่างนี้ง่ายๆดูซิเส้นวิวี ซึบไม่ให้ยาวมากซึบลงไปเลย เส้นวึบลงไปเลยค่ะ โปรฟีใช่ไหมยำแม่ค้าขายยำเก้านอวะซะ ขายจนว่าลูกจบปริญญาพุ่นละ นะ ตัดจิบจิบให้ขาดเลยชับชับชับ ทำลงไปแล้วค่ะอันนี้เส้น วุ้นเส้นอย่างดี วุ้นเส้นไทยจีน วุ้นเส้นข้าวเหนียวอย่างดีนะ ให้สุดยอดไหมคะ นะคะยำวุ้นเส้นของวีวียูปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บจวดจวดลงไปเลย ถ้าไม่หมดก็ไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่หมดก็เอาไว้ครึ่งหนึ่ง ถอยออกมา อันนี้ขั้นตอนต่อไปกุ้ง กุ้งจะใส่หมดไหมก็แล้วแต่ชอบใส่หมดก็ใส่ทัปเปอร์แวร์ ยำวุ้นเส้นกุ้ง ถ้าบ้านเราว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ บึ้มลงไปเลยค่ะอุ้ยบู๊ยไม่ปานีใครวะสัน คือ โหดโพบังโมบักแตง แล้วก็จะมาปรุงปรุงปรุง ปรุงด้วยอะไรคะเพื่อน หอมก็ไปเอามาจากสวนนั่นนี่ สุกหรือยังสุกหรือยัง อันนี้ไม่กลัวทานไม่หมดก็จะทำ อันนี้เราก็พอ สุกแป๊บนะคะเราก็จะ ปรุง แล้วก็ ว่าอันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆลวกไว้แล้วค่ะอุ้ยก็เป็นแต่แซ่บแต่วีวีว่าสั่นน้ำลายแตกบ่ จะเหยาะน้ำตาลลงไป ช้อนสองช้อนชาหนึ่งช้อนชา เพราะว่าบ้านวิวีไม่ทานน้ำตาลก็ เหยาะไป ไม่ใช่ไม่ทานจะไม่ทานผงชูรสโทษค่ะเหยาะลงไปสองช้อนหนึ่งช้อนชาสองช้อนชา จะให้รสไม่เค็มมากปะแรมปะแรมอันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวเพราะว่า วิธีทำยำวิวีมันจะได้รสชาติกลมกล่อมกะเอานะคะนี่ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะพอจบ น้ำปลานิดหน่อยน้ำปลานิดหนึ่ง เพราะว่าไม่ชอบเค็มๆนะคะสุดยอดไหมคะเพื่อนดู สุดท้ายเดี๋ยวให้สุกก่อนคนเข้ากันก่อน พอสุกเราค่อยใส่พวก หอมหัวแดงลงไป นะคะเพราะว่ายำสูตรสูตรยำสูตรสุกสุกของวิวีนี้มันจะ ทาน ได้นานนะคะเพื่อนไม่ต้อง มันจะไม่บูดค่ะใช่ มันจะไม่บูดเราจะทานได้นานมาก ไปดูเลยค่ะมะนาวมะนาว เดี๋ยวผัดให้สุกก่อนค่อยมาปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องแซ่บมากนะคะเพื่อน เฮ้ยเป็นจะแซ่บบ่แซ่บ หอมแท้ดู หอมอยู่ไหนหอมอยู่ไหน หอมสะระแหน่อยู่ไหน เดี๋ยวใส่ก่อนใส่หอมพริกลงไปก่อน ปรุง นะคะรอให้สุกก่อน ดูสิคะบึ้มบึ้มลงไปเลย ป๊าดไม่ต้องปราณีใครอยู่ซะ เครื่องเน็ตเน็ตลงไปเลยค่ะเครื่องเน็ตเน็ตลงไปเลยเพื่อน สุดยอดพริกหวานพริกสด ลูกโดดมีหมดบ้านวีวี ปลูกสองสามกระถางก็ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ก็จะเติมด้วยมาสุดแล้ว ถ้าสุกแล้วก็ปิดไฟเติมเดี๋ยวกุ้งจะหด เติมด้วยมะนาวมะนาวใครอยาก จะใส่สัก วีวีไม่ใส่ดูสิคะมะนาว บีบลงไปเลย ขี้มือมือล้างแล้วค่ะมือล้างแล้วบีบลงไปเลยเปลือกมะนาวใส่ด้วย ถ้าปิดไฟแล้ววีจะพร้อมเสิร์ฟหรือยังไปดูสิหน้าตา เอาเปลือกมะนาวออก ว่ามะนาวจากสวนมันหอมนะคะแล้วก็ ก็จะโรยด้วยนี่ สะระแหน่ โรยด้วยสะระแหน่หอมสด หอมสดสดจากสวนดูสิครับกึบกึบกึบลงไปแล้ว อุ้ยปึดโทปะโทวาซัน มาดูนะ รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจไหมคะ ดูสิคะ พร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหม ดูหน้าตา ยำ ยำวุ้นเส้นกุ้งตัวใหญ่ๆของ Vivi น่าทานไหมคะ แล้วก็หอม มะนาวสดๆจากสวนดูสิ ใส่แล้วใส่อีกก็ได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยสะระแหน่จากสวนไม่อดไม่อยากสะระแหน่ ใส่ลงไปแล้ว <laughs> บึ้มบึ้มลงไปเลย นะคะ เดี๋ยววิจะเอาไปเสิร์ฟ เตรียมเสิร์ฟใส่ถาดนะคะ หน้าตาเสิร์ฟเลยเนาะ เดี๋ยววิไปตักก่อนแล้วก็แล้วก็ไปตัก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  บึ้มบึ้มยกกระทะขึ้นอู้ยขึ้นหนักแท้ บึ้มบึ้มลงไปเลยค่ะ บึ้มบึ้มลงไปเลยอุ้ย โผดโพบักโม่บักแตง เคยเห็นไหมนี่ ยำมีไข่มีกุ้งมีวุ้นเส้น ก็ยังโผดโพแท้ว่าซาน อู้ เคาะกระทะดังๆ ถ้าอยากมีลูกค้าเยอะๆ ยำสมัยก่อนในมหาลัยยำ ลูกค้าเยอะๆ เคาะดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ นี่ไปพร้อมเลยไป เลยยำกุ้ง สดยำวุ้นเส้นกุ้งสดกับ Vivi ไปดูสิคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมนี่ วุ้นเส้นยำ กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ อู้โถ ดูหน้าตาน่ารับประทานมากเลย มะนาวแยกไว้ต่างหากนะคะ มะนาวถ้าใครไม่เปรี้ยวก็บีบใส่เลยดูสิคะ อู้ยยำ รสชาติกลมกลมหอมหอมซีอิ๊วขาว ยำบาย Vivi ดูสิ วุ้นเส้นยำวุ้นเส้นใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ ไม่ต้อง ใส่เครื่องเน็ตๆลงไปเลย ไม่ต้องเสียดาย เราทานเอง ทำเองนักเลงพอพร้อมเสิร์ฟเป็นถาด นะคะยำวุ้นเส้นกุ้งสด by Vivi ทานไม่หมดเก็บไว้นะคะ เพื่อน ไปเลยหิวแล้วเที่ยงแล้วไป หยุมหยุมกันเลยไปจวดจวดค่ะ พริกสดๆก็มีพริกเป็นลูกก็มี นะคะพริกก็ เนี่ยใครยังมีพริกเยอะเราก็ใส่ลงไป หน้าตาน่ารับประทานมากใช่ไหม ผักก็เยอะๆสะระแหน่ผักแพรวผักกาด ทานได้นะคะเพื่อน ไปเลย ใครหิวยกมือขึ้นส่งไปให้เป็นถาด love love ยำยำ